มาดูตัวไฟติดกระจกอีกตัวนะครับผมตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วหลอด เลนไลน์นะครับผม1 วัตต์หรือ Gen 3สีแดงน้ำเงินครับตัวเล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับผมแสงทิ่มตาแน่นอนครับเดี๋ยวมาดู step ดีกว่า
เอาละครับคุณโยชินางะไม่ต้องอารมณ์เสียอย่างนั้นก็ได้นะครับ
เฮ้ยฉันไม่ได้โกรธอะไรเลยนะคะ
แต่ว่าตกลงทุกคนไปดูนกหรือเปล่าครับถ้าจะไปดูนกแล้วก็จะให้อยู่ห้องส่องทางไกลพิเศษสุดนี่นะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหชัดแจ๋ว
อ๋อท่านหัวหน้าผมรู้แล้วว่า bird watching คืออะไร
รู้แล้วล่ะครับชินสุเกะ
แล้วก็นกกระแตสีขาวกับสีแดงของทุกคนในวันสิ้นปียังไงล่ะครับ จินจังนกจะนกดูนกที่อยู่ในธรรมชาตินะจ๊ะอ๋อนกกระจอกเทศหรือว่านกเพนกวินนะครับนกนั่นน่ะไม่มีอยู่ในประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอไม่หรอกครับมีอยู่แต่คงจะไม่ได้หมายถึงที่สวนสัตว์ใช่ไหมฮะถ้าจะมาถูกหวยแหลมจังเลย
เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับ step เจ้าตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้ครับผมจะติดต่อสอบถามได้ที่tongsiren ครับ